กลุ่มชาติพันธุ์กูย หรือกวย หรือส่วย เข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณพื้นที่อีสานตอนใต้มานานแล้ว โดยพงศาวดารเมืองสุรินทร์ระบุว่าประมาณปีพุทธศักราช สองพันสองร้อย ในช่วงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ชาวกูยได้อพยพจากเมืองอัตตปือแสนแปแคว้นจำปาสัก เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในดินแดนอีสานตอนใต้ ซึ่งขณะนั้นยังปลอดจากการครอบครองของราชอาณาจักรใดๆ ชาวกูยจึงปกครองกันเองอย่างเป็นอิสระ ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตแห่งกรุงศรีอยุธยา เกิดเหตุพระยาช้างเผือกแตกโรงหนีมาถึงถิ่นที่อยู่ของกูย หัวหน้าชาวกูยสี่พี่น้องได้ช่วยจับช้างเผือกถวายคืนพระเจ้าเอกทัตจึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้ปกครองบ้านเมือง ต่อมาหนึ่งในผู้นำชาวกูยได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นพระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางเจ้าเมืองสุรินทร์นับแต่นั้นมาบ้านเมืองของชาวกูยก็ขึ้นตรงกับเมืองพิมาย ชาวกูยมีบทบาทสำคัญคือการส่งส่วย ซึ่งเป็นของป่าเข้าสู่ส่วนกลาง ชาวกูยจึงมีชื่อว่าผู้ส่งส่วยต่อเนื่องมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ในสมัยรัชกาลที่สี่ การจัดเก็บส่วยและเกณฑ์ไพร่พลยากยิ่งขึ้น ชาวกูยไม่มีส่วยเป็นสิ่งของส่งแก่ทางราชการ จึงต้องนำตัวคนกูยมาส่งเป็นส่วยแทน คนกูยจึงได้ชื่อว่าคนส่วย และถูกคนไทยสยามเรียกว่าส่วยนับแต่นั้นมา ปัจจุบันมีชาวกูยตั้งถิ่นฐานอยู่ในหลายจังหวัด เช่นจังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ บางส่วนอาศัยอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคาม สระแก้ว ปราจีนบุรี และอุบลราชธานี โดยมีชุมชนชาวกูยหนาแน่นที่สุดในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ บ้านตากลาง ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ที่นี่คือชุมชนชาวกูยที่เลื่องชื่อในการจับช้างป่า การฝึกหัดช้าง และการเลี้ยงช้างมาแต่โบราณ เราสามารถพบเห็นช้างได้ทั่วไปแทบจะทุกที่ในหมู่บ้าน เพราะแต่ละครัวเรือนถือว่าช้างเป็นเสมือนส่วนหนึ่งของคนในครอบครัวที่อาศัยอยู่ร่วมกันด้วยสายใยแห่งความรักและความผูกพัน เหตุที่บรรพชนชาวกูยเลือกตั้งถิ่นฐานที่นี่ อาจเพราะบ้านตากลางตั้งอยู่บริเวณจุดบรรจบกันของแม่น้ำมูลและแม่น้ำชี ทำให้ที่นี่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด เหมาะแก่วิถีการเลี้ยงช้างของชาวกูย ในอดีตเมื่อเสียงเสนงเกลหรือแตรที่ทำจากเขาควายดังกังวานไปทั่วทั้งหมู่บ้าน นั่นคือสัญญาณบอกกล่าวผู้คนในชุมชนให้รู้ว่าการเดินทางที่ยาวนานและเต็มไปด้วยอันตรายของขบวนจับช้างป่ากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ทุกๆปีชาวกุยจะรอนแรมไปจับช้างป่าในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งแต่ละครั้งจะใช้เวลานาน สามถึงสี่ เดือน เปรียบได้ดังบททดสอบความแข็งแกร่งของหนุ่มชาวกุยที่พร้อมจะเผชิญกับอันตรายต่างๆมากมาย การไปจับช้างป่าต้องนำช้างในหมู่บ้านไปด้วยเพื่อใช้เป็นช้างล่อ โดยจะเลือกจับเฉพาะลูกช้างป่าที่มีอายุระหว่าง ห้าถึงหก ปี จากนั้นจึงนำกลับมาที่หมู่บ้าน โดยใช้เวลาฝึกเพียงหนึ่งเดือน ช้างป่าก็กลายเป็นช้างที่เชื่องได้
ได้ฝึกช้างพ่อแม่จับช้างมาผมได้ฝึกอยู่ครับ
เขาไปจับไหน
จำปาสัก เลยจำปาสักแถวสำราบลับบองฮะ นครวัดนครธม เออนี่แหละ เออพนมทางประเทศลาวประเทศเขมร เออ แถวพนมตอกพนมจันทร์ เวลาเขาไปนะไปเป็นฝูงครับ ออกออกครั้งหนึ่งนี่ก็ห้าสิบตัวเอาช้างไปจับช้างป่าเอาช้างบ้านเนี่ยไปไล่ช้างป่าครับ ครับ ถ้าปีไหนโชคดี ไล่คนละสามตัวสี่ตัวก็มีบางทีห้าสิบ ตัว บางทีก็ช้าง ตอนนี้ยี่สิบหรือสามสิบตัวนี่ก็ได้มา ห้าสามสิบสี่สิบตัวเหมือนกัน
นี่คือหนังประกำหรือเชือกที่ใช้สำหรับจับช้างป่า ทำจากหนังกระบือหรือหนังวัว ฟันให้เป็นเกลียว กลายเป็นเชือกยาวประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เมตร ปลายเชือกข้างหนึ่งทำเป็นบ่วงบาศใช้สำหรับคล้องรวบขาหน้าหรือขาหลังทั้งคู่ของช้างเข้าด้วยกัน ทำให้ช้างไม่สามารถวิ่งหนีได้
หนังประกำก็มี ไม้กันจามด้วย เอา อันนี้เป็นบ่วงบาท นะ ล่าจะไล่มันปุ๊บอย่างนี้นี่ อันนี้ก็จับมาดึงปุ๊บ จะทัดคานไหมเนี่ยขาหลังมา ก็เราก็โยนเอาเลย ถ้ามันติดปุ๊บเราก็ปลูกไว้เลย ปลูกไว้กับต้นไม้เลย
ชาวกุยเชื่อว่าหนังประกำคือที่รวมของวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นจึงต้องสร้างเรือนไม้ที่เรียกว่าศาลประกำไว้ในแต่ละชุมชน เพื่อใช้สำหรับเก็บรักษาหนังประกำและอุปกรณ์ในการคล้องช้างต่างๆ รวมทั้งให้เป็นที่สถิตของผีประกำอันเป็นที่พึ่งและที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสูงสุดของชาวกุย
กาทุนุเท่านุตวดนุกองโอ้ยเนี่ยอยู่ลายิงลาเตะจับลอลีเลยยานึงก็เด็ดก็ล่างเนี่ยนุเท่าตวดบนาบในเนี่ย
ในอดีตก่อนการออกคล้องช้างป่าทุกครั้ง
เออตวดเตอตวดมาตวดจอกตวดลอยตวดแก้วตวดบุญบนาก็ยงวัดจิจาลือ
ชาวกูยจะทำพิธีเส้นผีประกรรมเพื่อบอกกล่าววิญญาณปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์
ที่พาจาบุญวัดก่อนเจ้าได้เลยจิจาจงวัด
ที่สิงอยู่ในหนังประกรรม
อันนี้เราจู
ให้ช่วยดลบันดาลความโชคดีและความปลอดภัยเมื่อออกไปคล้องช้างในป่า
จะแสดงนึง เออเราจัวก็อดจัวก็อดหมดนอกนึง
รวมถึงเมื่อต้องทำกิจการสำคัญใดๆในหมู่บ้าน
อย่ามีการเหตุกล่างหรืออย่าจัวเอ้ยวันนี้
ก็จะมีการเส้นวักบอกกล่าวผีประกรรมทุกครั้งเสมอ
เออจุดนาในก็ยากแหกยากคนจูนยาประยาเยงนูเท่านูตวดนูเอ้ยเออจงว่าจีจานก่อนก็ละเออสัตว์เออ สัตว์หรอพี่เต้สัตว์เออ
หลังบนบานบอกกล่าวในพิธีเส้นไหว้ผีประกรรมได้เสร็จสิ้นแล้วหมอช้างจะทำการเสี่ยงทายโดยถอดกระดูกคางไก่
สัตว์ล้านตายไปละ เขาดูไอ้ตัวเล็ก
ตัวที่เป็นเครื่องเส้นเพื่อทำนายทายทักถึงกิจการที่จะกระทำว่าจะสำเร็จลุล่วงด้วยดีหรือไม่
นี่เนี่ยนี่หรอก เออ
งาม
เออ เออไอ้มันก็รอเออซ้ำเลยเลย
ลำมา
เออ
อาจารย์ยาวคือเกี่ยว
เออ
อุ้ยคันว่าแซ่นะเนาะ
เออ
ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าเราไปหาคล้องช้างเราก็ได้ ค้างไก่อันนี้น่ะเพราะว่าก็ถือมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ คนคนส่วยถ้าเขาไปคล้องไก่เขาถ้าเขาไปคล้องช้างเขาก็จะดูคางไก่เขาจะเส้นคางไก่อย่างนี้แล้วก็จะดูนี่ ดูอันนี้ก็ดูนี่ มันโค้งนี่ เนี่ยตัวเล็กๆนี่ก็มันสวย ถ้าทำนาก็ได้ข้าว
ได้ข้าวเยอะเลย
เนี่ย ได้ข้าวเยอะเออเออ
หาเงินก็ดี หาเงินก็ดีครับ
ถ้าหาเงินก็ได้จ้ะเนี่ยอันนี้
มันสวยสิ
คือว่าเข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 าดูมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ
รำมุดมัดหรือแกลมอเป็นพิธีกรรมที่สืบต่อกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพชนตามความเชื่อที่ว่าทุกคนจะมีดวงวิญญาณของบรรพบุรุษคอยปกป้องคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา ทุกๆปีชาวกุยบ้านตากลางจะจัดให้มีรำมุดมัดเพื่อเชิญดวงวิญญาณมาประทับร่างแม่หมอหรือครูบาแล้วทำการเส้นไหว้เพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจรวมทั้งเป็นพิธีกรรมเพื่อรักษาผู้ป่วยตามความเชื่อดั้งเดิม
เวลาเราจะเข้ามุดมัด เราก็จะเตรียม เรามีข้าวสาร มีขันห้า เทียนคู่หนึ่ง และไม้ขีดเราไว้จุดเทียนเวลาเราจะเข้า อันนี้ ก็จะเป็นผ้าไหม เวลาเราเข้าแล้ว เราเวลาเข้าเรียบร้อยแล้วเราก็เขาก็จะมีผ้าไหมคือมาใส่ เข้าเต็มองค์แล้วก็จะมีผ้าไหมอันนี้เย็บหัว อันนี้ก็เรียกว่าหัว หัวศิล คนสวยก็ว่าปลานจิ จ้ะอันนี้ปลานจิ อันนี้ อันนี้เขาว่าตีน อันนี้ตีนเขาเรียกว่าตีนลาย จ้ะอันนี้เขาเรียกว่ายิงบะบุล เนี่ยบะบุลอันนี้จ้ะเราจะเย็บไม่เหมือนกันเมื่อสมัยเมื่อก่อนคนสวยก็ชอบใส่แบบนี้ แล้วก็จะมีแบบนี้ จ้ะ เมื่อก่อนจะเป็นรักษาคนป่วย เมื่อก่อนเขามีการไปคล้องช้าง คนป่วยมาแต่ช้างก็จะมีการดูมดดูหมออย่างนี้แหละ ก็ดูตำราบางคนก็เรียกว่าดูตำรานั่นแหละ ก็ว่าเออ แม่มดทำ หรือก็ผีปักหลักเมืองทำเราก็จะมีการเล่น บางคนมีองค์มาอยู่ด้วย คือองค์มันคือเรียกว่านางฟ้าไง อืมเห็นกระลำผีฟ้านั่นแหละ
เพราะช้างเป็นสัตว์อายุยืนได้กว่า หนึ่งร้อย ปี เจ้าของช้างทุกคนจึงต้องให้ความเคารพต่อช้างที่มีอายุมากกว่า เสมือนเป็นบรรพบุรุษของตนเอง หากช้างมีอายุน้อยกว่า ก็เปรียบได้ดังลูกหลานคนหนึ่งในครอบครัว เมื่อดูจากลักษณะท้องที่คล้อยหย่อนมากขึ้น แสดงว่าช้างกำลังท้องแก่เต็มที่แล้ว คาดว่าแม่ช้างจะคลอดลูกในอีกไม่เกินหนึ่งสัปดาห์จากนี้ไป นี่จึงเป็นช่วงเวลาที่เจ้าของช้างจะต้องดูแลใกล้ชิดมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในครั้งแรกที่ลูกช้างตัวใหม่ลืมตาดูโลก
ก็พอ เขาจะเริ่มท้องเขาจะกินมะขามเขาแบบเขาอยากกินส้มแบบเปรี้ยวๆอ่ะอืมพอเดินกลับบ้านเขาจะมีไอ้ต้นมะขามแล้วเขาก็จะเอางวงเขาแบบ ก็ต้อง เลี้ยงอาหารเขาดีๆ จ้ะ ต้องมีแบบหาอาหารให้เขากินเรื่อยๆเพื่ออาจจะให้ลูกเขาแข็งแรงค่ะนี่ไกลแล้วค่ะเขาจะเริ่มก็เริ่มจะออกเลยค่ะ
ดูยังไงฮะ
ก็ท้องเขาจะหย่อน ท้องเขาจะหย่อน พอท้องเขาหย่อนเออเนี่ยก็ เถาะช้างฉันจะเริ่มออกแล้ว จะเริ่มคลอดแล้ว เวลาเขา เจ็บเขาก็จะเดินวนไปวนมาอืมถ้าเขาปวดแรงๆเขาก็จะร้อง ก็เหมือนคนเลยค่ะ ก็บางตัวเขาก็ให้ออกมาปุ๊บเขาก็ให้ลูกเขากินนมเลย บางตัวเขาก็ไม่ให้ลูกเขากินนม ก็ต้องดูแลเขาก็แบบใกล้ชิดน่ะเออถ้าถ้าให้ลูกเขากินนมแล้วพวกฉันก็เออดีใจก็แล้วไป จ้ะถ้าเขาไม่ให้ลูกเขากินนม พวกฉันเองก็ต้อง ประคองลูกเขาออกมาแล้วก็ มัด อืมทำข้อขังไว้แล้วก็ต้องเอาโซ่มัดแม่เขา สี่ขา อืมก็กลัวเขาเตะลูกเขา แล้วก็เอาลูกเขาเข้าไปให้กินนมอืมถ้าแม่ถ้าแม่เขาแบบไม่ให้ลูกเขากินนมอืมพวกฉันก็ต้อง บังคับแม่เขา <laughs>
ไม่เฉพาะเจ้าของช้าง แต่ญาติญาติผู้ใกล้ชิดยังพากันมานอนเฝ้ารอการคลอดของลูกช้างอย่างใจจดใจจ่อมาหลายคืนแล้ว แม้การเกิดจะเป็นเรื่องสำคัญ แต่เมื่อช้างอันเป็นที่รักต้องจากไป พวกมันก็จะได้รับการปฏิบัติที่ไม่แตกต่างไปจากคน หลังจากช้างเสียชีวิตลง เจ้าของจะทำพิธีทางศาสนาก่อนฝังร่างช้างไว้ราว สี่ถึงห้า ปี จากนั้นจึงขุดกระดูกขึ้นมาเก็บไว้เพื่อเป็นการรำลึกถึงพวกมัน สุสานช้างจึงเป็นเสมือนดังอนุสรณ์แสดงถึงความผูกพันอย่างลึกซึ้งระหว่างคนกับช้างนั่นเอง เนิ่นนานมาแล้วที่ชุมชนคนเลี้ยงช้างได้ใช้องค์ความรู้และทักษะในการจับช้างป่า เลี้ยงดูช้าง และฝึกพวกมันให้เชื่องเพื่อขายหรือใช้งาน ชาวกุยจึงมีพิธีกรรมความเชื่อที่สะท้อนความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดระหว่างคนกับช้าง วันนี้ช้างไม่ได้ถูกใช้งานเพื่อการลากซุงอีกต่อไปแล้ว หลังประกาศการยกเลิกสัมปทานป่าไม้ทั่วประเทศในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ควานช้างและช้างได้เริ่มออกเร่ร่อนในเมืองใหญ่ รวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวต่างๆทั่วประเทศ สร้างปัญหาตามมามากมาย จนหลายภาคส่วนพยายามถกเถียงหาทางแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังมากขึ้น ความช่วยเหลือเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทำกินใหม่ คือทางออกของคนและช้าง เช่นที่บ้านตากลางได้รับการสนับสนุนให้จัดตั้งศูนย์คชศึกษาขึ้น เพื่อให้ช้างกลับคืนสู่ถิ่น แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่หมู่บ้านช้างแห่งนี้ อาจไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับช้าง เมื่อเทียบกับการที่พวกมันควรจะได้อยู่ในผืนป่าตามธรรมชาติเหมือนกับบรรพบุรุษดั้งเดิม แต่เมื่อช้างเหล่านี้ได้กลายเป็นช้างเลี้ยงมานานหลายชั่วอายุคน เราจึงไม่สามารถปล่อยมันกลับคืนผืนป่าได้ ซึ่งอาจรวมถึงเราไม่มีผืนป่ามากพอสำหรับพวกมันอีกต่อไป อย่างน้อยความพยายามในการสร้างสมดุลระหว่างคนเลี้ยงช้างกับช้างให้สามารถดำรงชีพอยู่ได้ในท้องถิ่นบ้านเกิดของตนเองย่อมช่วยให้ช้างได้รับการดูแลเอาใจใส่มากกว่าการปล่อยให้พวกมันต้องเผชิญชะตากรรมที่เราไม่อาจกำหนดทิศทางได้ และนี่คือทางเลือกที่มีอยู่ไม่มากนักสำหรับพวกมันในวันนี้